เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup
16:10 น.อัยการยื่นฟ้องวิรัช รัตนเศรษฐ์กับพวกรวม 87 คนทุจริตสร้างสนามฟุตบอลในจังหวัดนครราชสีมาด้านเจ้าตัวพร้อมภรรยายื่นขอเลื่อนรายงานตัวอ้างติดสมัยประชุมแต่อัยการไม่อนุญาตส่งฟ้องศาลทันที 16:24 น.ธนากรเผยเตรียมลุยลงพื้นที่ตรวจน้ำท่วมชัยนาทก่อนควงเสี่ยเฮ้งบุกถิ่นชลบุรีติดตามโครงการ Factory Sandbox แหลมฉบังศุกร์นี้ 16:33 น.ครม.เทงบ 1,013 ล้านบาทหนุนเศรษฐกิจฐานราก 11 จังหวัดช่วยหมุนเวียนแล้วกว่า 1.9 หมื่นล้านบาท 16:41 น.กรุงเทพมหานครจับมือสปสช.แจก ATK กว่า 2 ล้านชุดให้กลุ่มเสี่ยงในกรุงเทพเริ่ม 16 กันยายนนี้ล่าสุด 16:55 น.จิราพรและจุลพันธ์มั่นใจข้อมูลซักฟอกฝ่ายค้านช่วยประชาชนตัดสินใจต่อการเลือกตั้งครั้งหน้าได้เป็นอย่างดี
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup